ต้นไม้ไม่ได้บอกว่า
มันไม่แซ่บใช่ไหม สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะ
ใครเป็นคนปลูก
รักเอา
มันอร่อยตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
มันอยู่ติดห้องน้ำสีเหลืองนี่แหละ มันแซ
มันเลย่แซ่บใช่ไหม
บ
แซ่บแซ่บอีหลี
เมนูบ่ายวันนี้
เมนูด่วนกำลัง
ดู
กำลัง
วันจี
กำลังโป๊ฝ้าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะกำลัง
โป๊เพดาน
โป๊เพดานฝ้าอยู่ ทีนี้สายด่วนมาจากลูกสาว เพราะว่าวันนี้ลูกสาว ไปทำความดีในออฟฟิศ
มีน่าโทรหาคนนั้นคนนี้เนาะ
ไปไล่ล่า ไปไล่ล่าความดี ไปหาลายเซ็นไปหาลายเซ็น
อืม
เพราะเขาต้องส่งอาจารย์ใช่ไหม
เลย
ต้องส่งสามสิบวัน แต่วันนี้ก็ครูจะมาบ้าน บอกว่ามาตอนบ่าย เราก็ภาวะพะวงไหนอยากจะทำคลิปไหนอยากจะว่าครูจะมาไม่รู้จะมาถูกหรือเปล่า
อ๋อ
ตอนนี้มะละกอทั้งห้าต้นก็ติดลูกแล้ว ต้นล่าสุดน้องใหม่นี่นะฮะคุณผู้ชมนี่แต่ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่านะ
ไม่ได้
โตสิมันออกดอกปานนั้น
หอมจำปีไง
เอา stop ไว้ให้ก่อน
จำปีจำปา
stop หรือยัง
ไม่หอมเท่าอันไม่หอมเท่า
stop ทำไมให้กระดูกไปเลยสามชั่วโมง
เข้าไปใน
โอ้ยมันยาวไปเขาจะเบื่อปอกมะละกอก็แปดนาทีหรอ
ในนั้น
เอายาก
ไม่หอมเท่า
เออ
ไม่หอมเท่าไหร่
ไม่หอมเท่าอยู่ในอืม
นี่ล้างไปด้วยแล้วก็หดน้ำต้นไม้ไปด้วย
สะดวกสบายเนาะบ้านเราเนี่ย
สะดวกสบาย
เด็ดมะละกอหลังบ้าน เปิดก๊อกหลังบ้าน ล้างหลังบ้าน ลงทุ่งนาสับทำทำกินอยู่ตรงแคร่
ไปไอ
นี่เอา
พี่พี่ไปเอาปูนามาไป
นั่น
โอ้
เสียงฟ้าร้องมาแล้ว
ปูนาอะไร
ฟ้าร้องปิดน้ำเลย
ปูนาอะไร
ปูนาไง
ปูที่อยู่ในกระมังนั่นไง
โอ้ยค่อยปล่อยเมื่อเช้าไปแล้ว มันนานหลายวันแล้ว
บุญของมันแล้ว
อาเจ
ค่อยยังบอกว่าเสือไม่ทำอะไรสักทีค่อยเลยปล่อยเลย
บ้านนี้เขาทำไมมีดไม่คมกัน
มีดไม่คมแสดงว่าคนกลัวเมีย
นี
จริงเหรอ่
ผักบุ้งแปดพันยอดนี่
ป้าดผักบุ้งแปดพันยอดพะแนพี่น้อง
กินกันทั้งนา ส่วนทางนู้นก็อุ่นน้ำยาขนมจีน
อันนี้ก็เก็บผักเนา
เก็ดผักขา
แล้วก็ยาชิก็
เก็บผักคะ
เก็บผักชม
ชะอม แล้วก็มีอะไรให้ช่วยอีก
อ่ะเดี๋ยวไปล้างผักก่อนนะคุณผู้ชม ชมคลิปนี้อย่างน้อย
ห้านาทีนะคะ ห้านาทีขึ้นนะคะ
ย่านี่นึ่งยังไง
อันนี้ อะไร
เนี่ย
ข้าวปุ้น
อันนี้เอาไปทิ้งนะ
อันนี้ก็
อืมอืม
ก็ใส่หัวข้าวไงไปที่บ้าน
ดันเขาไม่นึ่งไหมมันจะได้เร็ว
ไอ้
อืม
ผักบุ้งไฟแดงจะไปผัดที่ไหนครัวย่าชิใช่ไหม
ไป
หัดนี่แหละบัญญัติบัญญัติที่เร่งหัวแก๊สไม่ได้
ยับ ย่าไปอุ่นข้าวปุ้นไป
อ๋อเหรอ
เอาใส่อันหม้อ
เร่งหัวแก๊สไม่ได้
ใส่อันนั้นเลย
เรื่องหัวแก๊สไม่ได้มันเป็นหัวแก๊สอะไร
มันมันมันพูดไม่ได้ไง
อ๋อ มันเป็นเตาแก๊สแบบจับประหยัดแบบประหยัดก๊าซ
เออ เป๊ะเป๊ะเป๊ะมันใหญ่
แมน
ประหยัดพลังงาน เออเขาเรียกประหยัดพลังงาน
เอาไปใส่อันหวดข้าวเจ้าค่ะเปิดแก๊สใส่บ่ต้องใส่น้ำหลาย มันจะได้ร้อนไวๆ
เฮ็ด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 อะไร
เจ้ากะทิออกจากโฟมเออเออ
นึ่งคือนึ่งข้าวเย็นนี่บ่โอ้
ฉีกก่อนนะย่า
แต่ว่าบ่ต้องใส่น้ำหวดข้าวเจ้าหลายก็ได้ดอก
ย่า ฉีกหัวใครหัวมันก่อนดิ
เออแล้วก็ใส่หวดข้าวเลยนึ่งอุ่นคืออุ่นข้าวอุ่นข้าวนี่มันร้อนมันเอาขึ้นอายก็แม่นได้ล่ะก็แม่นอุ่น
บ่ บ่
ถ้ามันลวกอะมันเสียนี่
แล้วอันเนี้ยทอดเนาะ
เออทอดโลด
เออ ไปทอดก็ได้
เดี๋ยวนี้ค่อยอันอันเอามาทอดเลย
อืมก็ทอดอันนี้ก่อนแล้วค่อยผัดผักบุ้ง
รีเวทกับข้าวใหม่นะคะ อยู่ในตู้เย็นประมาณสองสามวัน
รีโนเวทอาหาร บุกครัวท้ายทุ่งอีกแล้ว
ช้อนเราไปไหนหมดแล้ว ไม่ได้เอามาเมื่อกี้มันอยู่ที่ที่เดิม
เอาข้าวเอาไอ้ตักข้าวไปกินที่ข้างหน้าไม่ได้เอาช้อนกลับมาเลย
โอ้ยยิ่งทั้งวันยิ่งแซ่บน้ำยาขนมจีน
ยังแซ่บคือเก่าใช่ไหม
โอตุดาจะทิ้งอย่างเดียว
มันหลายมื้อแล้วก็ยันเสียท้องเนาะเอาก็ทิ้งแล้ว
ใช้กระทะไหนผัดผักบุ้งป้าเทบ้านใช้กระทะไหนผัดผักบุ้ง
เดี๋ยวเอากระทะใหญ่เลยมันไม่พอ
เอาปลาร้าตัวเจ้าอันนั้นเอา
อันนี้ต้องตกแต่งอีกไหมเนี่ยต้องตัดแต่งอีกไหม
มา
ต้องแต่งไม่มี มีไม่ต้องแต่ง
ปลาร้าแม่คำน้อย
มดมันเยอะเหลือเกิน
เราจะตำวันนี้สองตำนะคะ เพราะว่าป้าสั่งตำมะฮุงบ่าวเมื่ออยากกินตำข้าวปุ้น
ว้าว นี่อู้อลังการงานสร้างผักบุ้ง อ้าวย่าทำไมจอดับของย่า เมมเต็มหรือมั้งย่าเนี่ย
ในโป๊ะบอกให้อย่าเอาพริกมาพริกเนี่ย
นี่ไง
เมมเต็มหรือเปล่าย่าทำไมจอดับเมมเต็มใช่ไหม
มีจริง มันจักจะโลกจะได้เอาก็ได้นี่ก็ได้ ตอนนี้บรรยากาศก็คือฝนปล่อยๆจักหน่อย
หืม
ฝนริน
ไม่ใช่ดีแล้วเนี่ยกำลังจะตกหนักขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ดูดิพยากรณ์อากาศ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออมันเยอะเท่าไหร่
ป้าบ้านรู้รหัสกดรหัสเครื่องนั้นให้พี่เสือ
จะเป็นร้อย รหัสก็
รหัส
จำไม่ค่อยจะได้เดี๋ยวนึกก่อน
สองเออไม่ใช่ศูนย์
ไม่ใช่ ศูนย์สี่หนึ่งสองศูนย์เจ็ด
เออสองสี่หนึ่งสองศูนย์เจ็ด
เจ็ดหนึ่งมีหนึ่งนำท้ายหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
โอ้ไปไหว้
ลงท้ายคือ
ได้แล้วได้
หมาดึงอัน
ศูนย์เจ็ด
แล้วได้แล้ว
นั่นแหละไปเลย
หมาดึงคือเจ้าไปเลยนี่
ค่อยถึงบอกว่าค่อยต้องนึกก่อน
หมา
สวัสดีครับ อยู่กับช่องอนุวัฒน์สุนัน ชาแนลนะฮะ
ทำเสียละรอ
FC ที่ดีทั่วโลกนะวันนี้เราก็จะมาตำส้มตำกันอยู่ที่ครัวบ้านของน้องเสือเนาะ
อุ๊ย ค่อยอยากจะบ่นจัง ค่อยเห็นคอมเมนต์แล้วค่อยอยากจะบ่น
อยู่ที่บ้านเสือพาไป
มันเป็นใคร
นะฮะคนหล่อนะ
ไอ้ที่ว่านะคะจะทำยูทูบมันก็มีคนรักคนเกลียด
ซึ่งเสือนี่ก็ นะหล่อมากนะคุณผู้ชมนะ
มันหายไปนานแล้วนะ ไอ้พวกคอมเมนต์แบบนี้
นะซึ่งเสือเนี่ยก็เป็นคนหน้าตาดีนะเป็นคนขาว
แล้วมันมาโผล่ช่องไอ้มืดได้ยังไง
นะและเสือก็เป็นคนหล่อ
เขาหลังเขาไอ้หลงรักมืดเลยที
เย่
บ่นอะไรบ่นอะไรถ่ายคลิปอยู่ห้ามบ่น
เออ คนนี้มาบ่นก่อนเนาะ
บ่น ใช่ มี FC มาบ่น
เดี๋ยวค่อยไปบ่นในไลฟ์สดของปุ๊แม่น้องหมิวตอนสองทุ่มจัดหนักจัดเต็ม
อืม จะ
อยากดูคลิปให้เขา
ทำ
อืม
ใส่นี้เอาแบบชนิดที่ว่าเอาหัวใกล้ๆอ่ะ
หืม
เอาหัวใกล้
หืม
เอาผัวใกล้ๆ
คืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่เอาผัวไกลบ่
เอาผัวใกล้ๆก็คือตัดสั้นๆ ไม่อยากตัดยาวมันยาวแล้วขี้เกียจเดินทาง เข้าใจละบอ
อืมค่อยเอาตัวนี้
ๆเราจะแยกนะ แยกเออเอ้าลุงเขากินแบบว่าเราบุ้งเรากินแล้วมั้งเราก็อาจจะเอาไปกิน
อันจงไว้ให้เขากินตามกับตามมะหุงหน่อยเด้อ
ออฟฟิศกัน
เอาแบบเรือจะเอานะเอาผู้เอาแบบไหนอันตำมะฮงนะ
เอาอวบอวบ
เออทิ้งเลยนั่นแหละนั่นแหละดีแล้วปาดแบบนั้นแหละ
อวบอวบย่อยย่อย
แม่นแล้วกำลังงามเลยนะ
เขาเฮ็ดอีหยังกันยายอยู่ในออฟฟิศทำงาน
ป้ากำลังจะไลฟ์สด
ค่อยไม่ได้ไปเบิ่งนะ
ค่อยไปอยู่ป้าที่บ้านไปอยู่
ป้าขึ้นไลฟ์สด
ป้ากำลังจะไลฟ์สด
มา
ฝนมาแล้วคุณผู้ชม
ไอเอ็นเอ็นบอกว่าเอาห่อข้าวไปกินที่ออฟฟิศป้าจะไลฟ์สดว่าซั่น
บอก
โอ้ยฝนมาแล้ว
เราก็เลยเขาก็เดินขึ้นมาโทรหาป้าที่บ้านเราจะขึ้นมาผัดอันนี้ละผัดผักบุ้งนี่แหละ
ลุงก็ให้แวะเอาขนมจีนอุ่นพอดีเดินมาเจอ
โอ้นี่ก็
เจอยากลางทาง
ที่มะละกอเส้นใหญ่เพราะว่ามีดมันหนา
เออ หอมที่ซื้อมา ตอนนี้มันขึ้นรากหมดเลยนะ มันชื้นมั้งมันเจอฝน
เสือค่อยบอกเสือนะเสือจะซื้อเยอะ ไม่ได้หรอกเสืออับไว้อันนี้ถุงแล้วค่อยเอาออกเลยนะ ถ้ามันอับไว้มัน
เมื่อเช้าจะเอามาผัดไข่นั่นแหละ โอ้ยงอกรากเต็มเลย
เออ เนี่ยอันนี้มันก็ยังอยู่เนี่ย
มา
เอาเลยอ่ะ
เสือก็ยังซื้อมาอีก
มายาซ้อนให้ข่อยหรือทับพีนึงมา
หอมมันไม่ต้องซื้อมา
กะป
บ้านเขาหน่อย
เยอะ
เป็นคน
ี
มา
ชอบกินหอมไงประเด็น
เริ่ม
น้ำยาเดือดแล้ว
อุ่นนานๆหน่อยเพราะว่ามันละลาย
แต่แล้วก็ต้องเอออุ่นเส้นใช่ไหมเอาเส้นมาลวกบอกเขาเรียกว่าอะไร
มีมะนาวบ้านเขาไหม ไม่ต้องใส่
มะนาวมะนาวเสือยังไงมะนาว
มะนาวเยอะแยะมะนาวจากบ้านมะนาว
มะเขือเทศไม่มีเนาะ
มะนาวจากบ้านมะนา
มะเขือเทศไม่มีมีแต่มะขีดนี่ละ
วอาเอเฮ
ใส่แล้วมะขีดดิบมะขีดห้าวบ่ผสมเดียวเลยบ่โอ้
อยากผสมอยู่ย่านขาเจ้าเพชร
เอาแล้วเด้อค่อยไม่ได้กินน้ำดอก
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยที่ค่อยจะจัดให้ลูกเจ้าเผ็ดเผ็ดแต่อันนี้
มันก็กินไม่ได้อยู่ไอ้แอนกับเผ็ดนะมันร้อนท้องคือเดียว
เนี่ย
อ่ะแม่ทั้งลูกเลยเหรอ
อืมเป็นกระเพาะมันขึ้น
กินไม่นิยมเผ็ดบ่อืมทางนี้ก็กำลังจะผัดผักบุ้งนะฮะ
นี่นี่นะ ผักบุ้งไฟแดงเราก็จะใส่พริกไปเลยนะ
ผักบุ้งไฟแดงแรงฤทธิ์พิศวาสภาพ ว่าเธอจะรักเรา
น้ำตาล น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ
อืมนะฮะความรักความอร่อยก็นู่นนะฮะ นั่นนะอ่านั่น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 
มีใส่มาก อร่อยมากของ
แม่นแล้ว
นัวนัว
เป็นยังไง ชิมแล้วเป็นยังไงส้มตำอันนี้เผ็ดหรือไม่เผ็ด
อืม
กลางกลางแซ่บ
กระเจียว
แซ่บแล้ว
แล้ว
เออ ถาดมา
ซอสฟ้าเขียว
ใส่ถาดนี้เลย
ใส่ถาดนี่บ่เอาคือใส่ถาดนี่ค่ะ
ถาดนี้ก็ถาดนั้น
อันนี้ไปทำอะไรมาย่า
สองถาดบ่
ฮะ
ไปทำอะไรมา
นึ่งนึ่งมา
ไปนึ่งที่ไหน
นึ่งที่บ้าน
เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็
ร้อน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 
อ้าวอ้าวรอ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 
เตรียมผัดผัดผัดฝั่งโน้นก็
อืมแบ่งกัน
อ่านี่นะคะนี
เอา อันกินกับข้าวปุ้นล่ะจะกินกับ
่
เออ ค่อยดีแล้วจะกินกับเขา
น้ำยาล่ะ
แซ่บเวอร์
ตามอะไรจ๊ะ
ช้อนไอ้ช้อนใหญ่ตักน้ำยานะ
เราจะยกผักบุ้งไฟแดง
มันไม่มีอะไรตัก
ไปกิน
เอา ก็ตำมะคงอยู่แหม
มันแป๊บเดียวอืม
แต่เมื่อกี้ค่อยบอกลุงแล้วนะ
ช้อนใหญ่อะ
บอกว่า
เอาไปนู่นหมดเลยอะนะ
อิ่มก่อนนะ ค่อยมาได้ยินไหมเสือ ก่อนที่ค่อยจะมา
อะไรนะ ใคร
ค่อยบอกว่าให้อิ่มก่อนนะถึงจะมา
อ๋อ
เสือหิวทนไม่ไหวนะ
ลุงจะกินอะไรข้าวปุ้นลุงไม่กินอยู่แล้ว
ไม่รู้ค่อยก็ไม่รู้เขาให้ค่อยมาอุ่นเนาะ
ลุงให้เอาไปอุ่นเฉยๆลุงเอาไปอุ่นให้เรากินนี่แหละ
ลุงไม่กินขนมจีนบ่
แกไม่ค่อยเท่าไหร่
แกไม่กินข้าวปุ้น
ก็เอาอยู่แล้วตำส้มตำอยู่แล้ว
ตามเลย
ตำส้มตำอยู่แล้วลุง
ไม่ไหวตำซั่ว
ย่าไปแล้วเหรอ
หืม
ย่าไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ทำไมไม่
อันนี้ก็เราละมั้ง
แอนบอกว่าให้ให้ผัดผักบุ้งตอนตอนตอนมาโอ้ได้ยากเขาก็เอารถมาในความ
อืม อืมเพราะว่าเราลืมอะไรลืมใส่น้ำปลาแต่มันก็นัวแล้วแซ่บอีหลีเชื่อค่อยแซ่บโคกก็หนักเกิน เวอร์
เด็ด
ให้กินด้วยน้อยถ้วยจานข้าวปุ้นก็ได้
อย่าอย่าพูดถึงโคกนะจะติดใจนะโคกน่ะบอกให้
คกตาอ่อนนะเนี่ยเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
รู้แล้ว
รู้แล้วว่า
กินขนมจีนยังไงให้อร่อย
เป็นยังไง
เรือเปิดน้ำไหม
ค่อยจะชิมก่อนนะว่ามันแซ่บบอ
เรือเปิดน้ำ
กินใต้ต้นบอ
เออ
กดกดโทรศัพท์ให้หนูหน่อย
กดไปไหน
กดพอแล้ว
ไม่พอ จะรีบพอทำไม
พอก็มันยาว เดี๋ยวจะชิมให้ FC ดูก่อนอ๋อแซ่บอืมแซ่บอีหลี
อ่ะลืมกดถ่าย
อืมตัวนี้แซ่บเลย อะไร
นี่ไงจะมากินขนมจีนกับผักชะอมสดๆจากต้น
อืมพูดจากปาก พูดเลยแซ่บอีหลีจ้า
โอ้ย
โอ้อืมแซ่บ
เสือบ้ากินดูดินะคะตีดูกินไม่ธรรมดานะก้มๆเหมือนคนแก่เลย
กินไม่ทำหันไปให้ดูให้หนูเขากล้องหนูหน่อย
กินเหมือนคนแก่เลยนะคะพี่ดูดิอายุห้าสิบหกสิบเนี่ย โอ้ก้มย่อๆย่อๆนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยยอดนี้สวยมากเลย